เอาละกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเวทวอลนะฮะ ซึ่งสีผมก็แตกไปเรื่อยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แม่งเอ้ย
ครั้ง หนึ่งเราเคยนั่งเรียนอ่านเขียนด้วยกัน
โอเคนะฮะเราจะไป
ภาพเหล่านั้น
เอาเดี๋ยวปรับผ้าของกูหน่อย
ยังจำไม่เคยเลือน
แป๊บนึงนะฮะ
เพื่อนฉันที่คอยปลุกกันไปเรียน แม้วันนี้ต้องห่างไกลแต่ความเป็นเพื่อนยังคงเหมือนเดิมเดินบนทางที่มีเพื่อนร่วมทาง
ช่วงนี้ผมก็จะไม่ค่อยได้ ลงคลิปนะฮะเพราะว่าบ้านผมก็ กำลังทาสีใหม่นะฮะ ก็ งดลงคลิปนะฮะ
ไม่หวั่นกลัวสิ่งใดๆ
นะฮะ
เรากระทำด้วยความจริงใจ หากจำเป็นต้องแยกย้ายและห่างไกลสักเท่า
ทาสีใหม่เสียงมันก็
ไร
มีเยอะ
สุดท้ายสักวันเราจะวนมาพบ
โอเคป่ะ เดี๋ยวทาสีใหม่เสร็จเดี๋ยวพาทัวร์บ้าน
กันจะเป็นเพื่อนกัน
โอเค
จนวันสุดท้ายเก็บเป็นความทรงจำที่ดีจนกว่าชีพต้องมาลายถึงแม้อยู่ห่างกันแค่ไหน
ให้ซับเยอะก่อนเดี๋ยวพาทัวร์บ้าน เอาอะไรดีอาหาร
ยังคงคิดถึงได้ใช่ไหม
โอเค
ดูแลตัวเองนะรู้ไหมเราจะเป็น
โอเค นี่มักเลยเกาะมา สีแดง
เพื่อนกัน
นี่
จะเก็บเป็นความทรงจำที่แสนดี
เอา
ที่ครั้งหนึ่งเราเคยได้เรียนด้วยกันที่ตรงนี้อ้อ
รองเท้าอยากเก็บ ชึบนี่
เยี่ยสนิทกันเรารู้จักมา 10ปีกินข้าวก็กินด้วยกันไม่เคยห่างกันเลยสักนาที
ไม้กันหมามาหน่อย โอ้โห
อยู่ไหนก็มีมึงตลอด
เดี๋ยว
วันไหนที่ผิดพลาดก็ยังมีมึงที่คอยปลอบกูเนี่ยสำหรับมึงมีค่ามากกว่าเงินเดือน
ดูแป๊บนึง อันนี้แหละ
นี่แหละที่กูเรียกกันว่าเพื่อนทะเลาะกัน
คุ้มค่าที่กูไม่อยากได้จึ๊บจึ๊บจึ๊บ มึงเอ้ย
ในบางครั้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่อง
เราไม่เคยเลิกเป็นเพื่อนกันสุดท้ายเราต้องมาคุยกัน
นี่หน่อย แล้วก็นี่ก็บล็อก บล็อกเยอะๆหน่อย
ปรับความเข้า
สีแดงสีเหลืองโหดจริงกระทิงแดงแหมสีเหลือง
ใจ ให้เข้าใจ ตรงไหนไม่เข้าใจให้เข้าใจ ใช้เวลาไม่นานพอรู้ใจ เพราะนี่คือจะเป็นเพื่อนกัน
เดี๋ยวแลกไม้สติ๊กแป๊บหนึ่งนะ <laughs> มีอะไรเล่นเล่นละกู
จน วันสุดท้าย เก็บเป็นความทรงจำที่ดีจนกว่าชีพต้องมาลายถึงแม้อยู่ห่างกันแค่ไหน
เอาให้ได้ 2 ชุดเลยแล้วกัน
ยังคงคิดถึงได้ใช่ไหม ดูแลตัวเองนะรู้ไหม
โอเค อาหารหน่อย
เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดเพื่อนฉันเราเพื่อนกันมีปัญหาอะไรเราช่วย้กัน
ไปลุย พร้อมจะลุยกันเมื่อ2 ปีที่แล วว้าว
ยามทุกข์เพื่อนทุกข์
จึ๊บเดี๋ยวไม้สติ๊กกู ไม้สติ๊ก
ยามสุขเพื่อนสุข
ผมว่าเราขุด
แม้ตัวจะจากกันแต่ใจเราไม่เคยจากกัน
อ้าว ไม่ไปไงวะเนี่ย ผมว่านะ
ความเป็นเพื่อนที่มีนั้นมันมากล้น
ขุดเค้กไปนิดหน่อยดีไหมขุดเค้ก อ้าว
ในใจ
แม่งเค้กขุดไม่ได้วะ
ฉัน
กูลืมไปกู
จะเป็นเพื่อนกันจน
โอ้โห เนื้อ
วันสุดท้ายเก็บเป็นความทรงจำที่ดีจนกว่าชีพต้องมาลายถึงแม้อยู่ห่างกันแค่ไหนยังคงคิดถึงได้ใช่ไหม
สีเหลืองอยู่ไหน ผมว่าสีเหลืองนะต้องมีของดีแน่ เก็บไปเลย เฮ้ยก็อย่าเดินแบบควายๆตกแล้วกันนะฮะ
ดูแลตัวเองนะรู้ไหมเราจะเป็น
ไปไปไป
เพื่อนกันจะเป็นเพื่อนกัน
โอเค นี่อ้าวเวียน
จน
อ้าว
วันสุดท้าย
เหลืองกูว่า
เก็บเป็นความทรงจำที่ดีจนกว่าชีพต้องมาลาย
โอ้โห อะไรวะ
ถึงแม้อยู่ห่างกันแค่ไหน ยังคงคิดถึงได้ใช่ไหม
ไปอีกสักรอบ อีกสักรอบ
ดูแลตัวเองนะรู้ไหมเราจะเป็น
จึ๊บ อ้าวเวียน เซิร์ฟต่อได้วะ
เพื่อนกันตลอดไป
คุณค่าที่คุณไม่อยากได้ เออ นี่เป็น VIP อยู่ ไอ้ดำยำบัง ลูกเรือฟรีคนใจเย็นใจเย็นเอ้ยบินไปไหนเลยเนี่ย
ครั้งหนึ่งเราเคยนั่งเรียนอ่านเขียนด้วยกัน ภาพเหล่านั้นยังจำไม่เคยเลือน
เอ้ยกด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 สิ
เพื่อนฉันที่คอยปลุกกัน
เต็มเต็มยังไม่เต็มยังไม่เต็มต้องเข้าได้ต้องเข้าได้
ไปเรียน แม้วันนี้ต้องห่างไกลแต่ความเป็นเพื่อนยังคงเหมือนเดิมเดินบนทางที่มีเพื่อนร่วมทาง
แบบนี้แหละสีเหลือง โอเคมาดินสอเชื่อจะ
ไม่หวั่นกลัวสิ่งใดๆ เรากระทำด้วยความจริงใจ หากจำเป็นต้องแยกย้ายและห่างไกลสักเท่า
ผมว่านะผมจะเปลี่ยนเป็นแคสในคอมแทนโอเค
ไหร สุดท้ายสักวันเราจะวน
แต่คอมไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ
มาพบ กันจะเป็นเพื่อนกันจนวันสุดท้ายเก็บเป็นความทรงจำที่ดีจนกว่าชีพต้องมาลายถึงแม้อยู่ห่างกันแค่ไหนยังคงคิดถึงได้ใช่ไหมดูแลตัวเองนะรู้ไหมเราจะเป็นเพื่อนกัน
ชุบ เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะไปซื้อหูฟัง stream ฝ่าไม่ต้องอัดหรอก อัดผมลองอัดไปแล้วโดยไม่มีไมค์อ่ะ โคตรกระตุกเลยสัส โอเคงั้นเราก็จะ
จะเก็บเป็นความทรงจำที่แสนดีที่ครั้งหนึ่งเราเคยได้เรียนด้วยกันที่ตรงนี้อ้อเยี่ยสนิทกันเรารู้จักมา10
stream เนาะ
ปีกินข้าวก็กินด้วยกันไม่เคยห่างกันเลยสักนาทีอยู่ไหนก็มีมึงตลอดวันไหนที่ผิดพลาดก็ยังมีมึงที่คอยปลอบกู
มาไอ้หนูโอเค ใจเย็น
เนี่ยสำหรับมึงมีค่ามากกว่าเงินเดือนนี่แหละที่กูเรียกกันว่าเพื่อนทะเลาะ
หลักอะไรตอนนี้เนี่ย โอเคของกู แต่เพียงผู้เดียว
กันในบางครั้ง
กลัวสองอันเนี่ย
เราไม่เคยเลิกเป็นเพื่อนกันสุดท้ายเราต้องมาคุยกัน
อ้าว
ปรับความเข้า
ไอ้จังไร
ใจให้เข้าใจตรงไหนไม่เข้าใจให้เข้าใจใช้เวลาไม่นานพอรู้ใจเพราะนี่คือจะเป็นเพื่อนกัน
เล็กขอหน่อยขอหน่อยเล็ก ถ้าได้ยินเสียงเพลงก็ขออภัยกันด้วยนะครับเพราะว่า
จน วันสุดท้ายเก็บเป็นความทรงจำที่ดีจนกว่าชีพต้องมาลายถึงแม้อยู่ห่างกันแค่ไหนยังคงคิดถึงได้ใช่ไหมดูแลตัวเองนะรู้ไหมเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดเพื่อนฉันเราเพื่อนกันมีปัญหาอะไรเราช่วยกันยามทุกข์เพื่อนทุกข์
ที่ผมบันทึก ได้ pickaxe มาแล้วโดยไม่รู้ตัวเลย อ้าวไม่กดให้กูอีกเจริญ เดี๋ยวแลกให้หมดบล็อกนั่นแหละ มึงเอ้ย
ยามสุขเพื่อนสุข
เอาให้หมดเลย
แม้ตัวจะจากกันแต่ใจเราไม่เคยจากกัน
ก็เราไม่เน้นทุบเราเน้นชนะนอ
ความเป็นเพื่อนที่มีนั้นมันมากล้น ในใจฉัน
เดี๋ยว
จะเป็นเพื่อนกันจนวันสุดท้ายเก็บเป็นความทรงจำที่ดีจนกว่าชีพต้องมาลายถึงแม้อยู่ห่างกันแค่ไหนยังคงคิดถึงได้ใช่ไหมดูแลตัวเองนะรู้ไหมเราจะเป็น
ไปเพื่อนเดี๋ยวเรานำทางไปเอง นายโดดเรียนนะไอ้หนู โอ้เตียงโล่งชิบหาย ไปเตียงโล่ง ไม่กล้าต่อแบบ step เร็ว
เพื่อนกัน จะเป็นเพื่อนกัน จนวันสุดท้าย เก็บเป็นความทรงจำที่ดีจนกว่าชีพต้องมาลาย
กันเตียงด้วยจังไร
ถึงแม้อยู่ห่างกันแค่ไหนยังคงคิดถึงได้ใช่ไหม
โอเคผมว่าผมต่อเป็นก้างปลาดีกว่า
ดูแลตัวเองนะรู้ไหม เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
โอเค อือหือ อือหืออือหือ โอเค ต่อแบบนี้มันโคตรจะเปลืองเลยนะ แต่มันก็ปลอดภัยอะเนาะเวลาคนตีอะ
ครั้ง
อ้าวเซิร์ฟหลุดเฉย
หนึ่ง เราเคยนั่งเรียนอ่านเขียนด้วยกัน
งง
ภาพเหล่านั้นยังจำไม่เคยเลือน เพื่อนฉันที่คอยปลุกกันไปเรียน แม้วันนี้ต้องห่างไกลแต่ความเป็นเพื่อนยังคงเหมือนเดิม
โอเค
เดินบนทางที่มีเพื่อนร่วมทาง
ไปกันต่อไปอย่าเพิ่ง
ไม่หวั่นกลัวสิ่งใดๆเรากระทำด้วยความจริงใจ
มีเซิร์ฟว่างไหมจ้าโอ้ยมีด้วยจ้ะ ขอหน่อยแล้วกัน
หากจำเป็นต้องแยกย้ายและห่างไกลสักเท่า
ทีมเราเดี่ยวใช่ไหม ไม่เดี่ยวใช่ไหม เออ
ไร สุดท้ายสักวันเราจะวนมาพบ
ชื่ออะหยอก
กันจะเป็นเพื่อนกันจนวันสุดท้าย เก็บเป็นความทรงจำที่ดีจนกว่าชีพต้องมาลายถึงแม้อยู่ห่างกันแค่ไหนยังคงคิดถึงได้ใช่ไหม
ขอชนะสักตาได้ไหมเนี่ย เดี๋ ยว นี่ก็ จะโชว์กระโดดสักหน่อย
ดูแลตัวเองนะรู้ไหมเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดจะเก็บเป็นความทรงจำที่แสนดี
โอเค
ที่ครั้งหนึ่งเราเคยได้เรียนด้วยกันที่ตรงนี้
โถ่ไอ้หนูเดี๋ยวพี่ ไปด้วยนี่เลยเป็นไง
อ้อ เยี่ยสนิทกันเรารู้จักมา10 ปี
เฟี้ยวปะล่ะหนูเฟี้ยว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 
กินข้าวก็กินด้วยกันไม่เคยห่างกันเลยสักนาที
ขึ้นขึ้นหนูขึ้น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 
อยู่ไหนก็มีมึงตลอดวันไหนที่ผิดพลาดก็ยังมีมึงที่คอยปลอบกู
น่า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 ชกแม่ง
เนี่ยสำหรับมึงมีค่ามากกว่าเงินเดือน นี่แหละที่กูเรียกกันว่าเพื่อนทะเลาะ
สีชมพูขึ้นมาให้ได้สีชมพู
กัน
เลยชกมันเลยชกมันนี่มาแล้ว
ในบางครั้ง เราไม่เคยเลิกเป็นเพื่อนกันสุดท้ายเราต้องมาคุยกัน
อ๋อ เซิร์ฟนี้นี่เองฟูขอหน่อยแล้วกันอ่ะ
ปรับความเข้า
ขอหน่อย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 
ใจให้เข้าใจตรงไหนไม่เข้าใจให้เข้าใจ
มึงจะแย่งอะไรกันแค่นี้มันสำคัญนะเว้ย
ใช้เวลาไม่นานก็รู้ใจ เพราะนี่คือจะเป็นเพื่อนกัน
เออใครก็ได้เอาไปต่อปะกูเฝ้าผ่านเองล้อเล่น
จน วันสุดท้าย เก็บเป็นความทรงจำที่ดีจนกว่าชีพต้องมาลาย
โอเค18 อันก็โอเคโอ้โห
ถึงแม้อยู่ห่างกันแค่ไหนยังคงคิดถึงได้ใช่ไหมดูแลตัวเองนะรู้ไหมเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดเพื่อนฉันเราเพื่อนกันมีปัญหาอะไรเราช่วยกัน
กลับที่มาปวดหัว ก็น่าจะได้ 64นะใช่ปะ น่าจะใช่แล้วล่ะ หรือไม่ใช่วะ เฮ้ยอ้าวเกินมาด้วยเออดีเกิน
ยามทุกข์เพื่อนทุกข์
ได้8 อัน
ยามสุขเพื่อนสุข
MC เซิร์ฟนี้มันหน้าตาแบบ
แม้ตัวจะจากกันแต่ใจเราไม่เคยจากกัน
ของกูใครจะแตะ นี่
ความเป็นเพื่อนที่มีนั้นมันมากล้น
อ้าวไม่ได้ what the fuck
ในใจฉัน
โอเคถึงว่าน่าลงได้
จะเป็นเพื่อนกัน
ดูจากการที่มึงต่อกูก็น่าจะรู้แล้ว
จน วันสุดท้ายเก็บเป็นความทรงจำที่ดีจนกว่าชีพต้องมาลายถึงแม้อยู่ห่างกันแค่ไหนยังคงคิดถึงได้ใช่ไหมดูแลตัวเองนะรู้ไหมเราจะเป็น
โอเคไป ไม่เขาต้องต่อแบบนี้อยู่แหมไม่เคยเห็น พี่ต่อใช่ไหมล่ะ ดูมันต่อยุกยี่ยุกยี่มันก็ร่วงสิควายเอ้ย
เพื่อนกัน จะเป็นเพื่อนกันจนวันสุดท้ายเก็บเป็นความทรงจำที่ดีจนกว่าชีพต้องมาลายถึงแม้อยู่ห่างกันแค่ไหนยังคงคิดถึงได้ใช่ไหมดูแลตัวเองนะรู้ไหมเราจะเป็น
ชึบ โอเค มีการเตียงด้วยสัตว์มาแล้ว จังหวะนี้อย่าเพิ่งร่วงนะขอร้องเอ้ยคันตาคันตา
เพื่อนกันตลอดไป
โอเคมาต่อมาต่อจุดอ้าว คิดถึงบ้าน <laughs> คิดถึงบ้านสังงั้นกูเออ ของกู โอ้โห ปั๊มรัวๆเลยครับจังหวะนี้โอเค
ครั้ง
ว่าเราจะไป
หนึ่งเราเคยนั่งเรียนอ่านเขียนด้วยกันภาพเหล่านั้นยังจำไม่เคยเลือน
กันเตียงกันนะฮะ อ้าว เกิดอะไรขึ้น
เพื่อนฉันที่คอยปลุกกันไปเรียนแม้วันนี้ต้องห่างไกลแต่ความเป็นเพื่อนยังคงเหมือนเดิมเดินบนทางที่มีเพื่อนร่วมทางไม่หวั่นกลัวสิ่งใดๆเรากระทำด้วยความจริงใจหากจำเป็นต้องแยกย้ายและห่างไกลสักเท่าไร
<coughs> กันเตียงกันเตียงเราต้องเป็นสายกันเตียงวันหนึ่งแล้วครับจังหวะนี้เดี๋ยวบล็อกเหลือเราจะไปต่อตรงกลางกันต่อ โอเค โอเคเพื่อนเรา กันเตียง ชึบชึบ กะอ้าว เดี๋ยวมึงกันแบบสุดปะเนี่ย
สุดท้ายสักวันเราจะวน
กูเสียวว่ามึงกันแบบไม่สุดอะเด็ก
มาพบ กันจะเป็นเพื่อนกันจน
มึงกันแบบไหนของมึง
วันสุดท้ายเก็บเป็นความทรงจำที่ดีจนกว่าชีพต้องมาลายถึงแม้อยู่ห่างกันแค่ไหนยังคงคิดถึงได้ใช่ไหมดูแลตัวเองนะรู้ไหมเราจะเป็นเพื่อนกัน
กูต้องไปดูหน่อยแล้วเดี๋ยวแลกหน่อย สีตุ๊ดเลย วันนี้เราจะมาขายบริการกันนะคนละเรื่องนะห่า จุด
จะเก็บเป็นความทรงจำที่แสนดีที่ครั้งหนึ่งเราเคยได้เรียนด้วยกันที่ตรงนี้อ้อเดียสนิทกันเรารู้จักมา 10 ปีกินข้าวก็กินด้วยกันไม่เคยห่างกันเลยสักนาที
ตอนนี้ก็ เราจะมาดูกันว่ามันกันเตียงหรือเปล่า ขึ้นไม่ได้
อยู่ไหนก็มีมึงตลอดวันไหนที่ผิดพลาดก็ยังมีมึงที่คอยปลอบกูเนี่ยสำหรับมึงมีค่ามากกว่าเงินเดือนนี่แหละที่กูเรียกกันว่าเพื่อนทะเลาะกันในบางครั้ง
ขึ้นยากเกิน เดี๋ยว what the hell what นะ แล้วบันไดมันไม่มีขึ้นเหรอ
เราไม่เคยเลิกเป็นเพื่อนกันสุดท้ายเราต้องมาคุยกันปรับความเข้าใจ
กูงงไงบันไดมันไม่มีขึ้นเหรอ
ให้เข้าใจตรงไหนไม่เข้าใจให้เข้าใจใช้เวลาไม่นานพอรู้ใจเพราะนี่คือจะเป็นเพื่อนกันจน
กูไม่ขึ้นก็ได้สัส
วันสุด ท้าย
ไม่กินก็ได้
เก็บเป็นความทรงจำที่ดีจนกว่าชีพต้องมาลายถึงแม้อยู่ห่างกันแค่ไหนยังคงคิดถึงได้ใช่ไหมดูแลตัวเองนะรู้ไหมเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดเพื่อนฉันเราเพื่อนกันมีปัญหาอะไรเราช่วยกันยามทุกข์เพื่อนทุกข์
มากูอุดเนี่ย ผมเสียวมัน ขึ้นข้างบนอะตีขึ้นข้างบนอะ เราจะไปดูกัน โอ้ ยติด เราไม่เซียนพอครับเราอย่าทำ
ยามสุขเพื่อนสุข แม้ตัวจะจากกันแต่ใจเราไม่เคยจากกัน
แม่นึกว่าจะล่วงซะละ
ความเป็นเพื่อนที่มีนั้นมันมากล้น
จึบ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 
ในใจ
ต่อขึ้นสิเว้ย
ฉัน จะเป็นเพื่อนกัน
หมากูเห่าอีกแก
จน วันสุดท้ายเก็บเป็นความทรงจำที่ดีจนกว่าชีพต้องมาลายถึงแม้อยู่ห่าง
โอเควันนี้เราก็จะมาเล่นๆกันนะฮะ ซึ่งผมก็โอเคบ๊ายบายนะฮะ